ครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ ครับคันนี้จะเป็นโรเยนนะครับตัว600ครับ2สูบ มาใส่ sidecar ตัวนี้คือผ้าใบนะฮะเราเปิดไว้อยู่นะครับ มันเลยไม่แน่นนะ โอเคครับผมเปิดออกก่อน ผ้าใบก็ใช้ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีน้ำเข้านะฮะแล้วก็ ไม่ให้แมวข่วนเบาะเรานะครับ แล้วก็ถ้าน้ำเข้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ค่อยๆซึมออกนะฮะแล้วก็แห้งเองนะครับเพราะว่าพื้นเราบางๆนะฮะเราจะมีพื้นปุ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะออกมาสะบัดได้นะครับ มันเป็นพลาสติกนะฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวสงครามโลกนะครับที่เราเคย ถ่ายรูปออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าขาย ได้เรื่อยๆนะครับลูกค้ามาสั่งเรื่อยๆเลยนะฮะใส่ได้ แทบทุกรุ่นเลยนะฮะฮาร์เลย์ก็ใส่นะครับ แล้วก็โรเยนแอนฟิลด์ไทอัมนะครับ ครับผม ก็มีการสะบัดนะครับแล้วก็จะมีพวก ถอดระบบถอดง่ายนะครับทุกคันที่เราสร้างขึ้นมานะเดี๋ยวนี้จะทำให้ถอดง่ายเพื่อที่จะ สะดวกสบายกับการซ่อม นะครับแล้วก็ต่อทะเบียนนะครับ ครับผม ไม่อันตรายนะครับเพราะว่าเราทำอย่างดีนะครับตัวจุดยึดนะครับจุดยึดเราจะเป็นสลักนะครับสลัก paper นะครับ ถอดง่ายนะครับถอดด้านข้างเราสามารถเอากุญแจที่เราแถมให้เนี่ยนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ย สามารถถอดได้เองนะครับเพื่อที่จะถอดง่ายขึ้นนะจะมีขาตั้งพ่วงนะครับแล้วก็จะมีกุญแจนะครับกุญแจที่เพื่อที่จะถอดพ่วงออกจากตัวรถเนี่ยเราจะทำแล้วก็ใส่ไปในรถ พ่วงของเราเพื่อที่จะให้ลูกค้าถอดเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดถอดก็มีอีกจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็จุดปรับระดับก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ลูกค้าจะกังวลเรื่อง ถอดออกแล้วเอาเข้าไปศูนย์มันจะได้ไหมได้ครับเพราะว่าจุดตั้งศูนย์กับจุดถอดมันอยู่คนละจุดกันนะฮะตั้งศูนย์จะมีอยู่ประมาณ 3-4 จุดนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปเดี๋ยวเราก็แนะนำให้นะครับว่าจะตั้งยังไงนะครับ <coughs> แล้วก็จะถอดยังไงนะครับเป็นวิดีโอนะครับ โอเคครับผม ยังไงลูกค้าสนใจก็ลองคุยกันนะครับมีระบบเบรกด้วยนะครับเพราะรถใหญ่ๆเราจะใส่ระบบเบรกนะครับ ถ้าเป็นรถเล็กเราก็จะไม่ใส่นะครับเพราะรถตรงนี้จะวิ่งได้ เป็นร้อยนะครับ120นะครับรถใหญ่ๆนะครับ ต้องเก่งนะครับไม่ใช่ว่าเราออกไปเราจะวิ่งได้เลยนะฮะเราต้องซ้อมก่อนนะครับแล้วก็ขับให้ชินกับเขาก่อนแล้วก็ขับให้เก่งก่อนนะครับเพราะว่าพ่วงข้างเนี่ยมันจะลักษณะแบบหนักข้างเดียวนะครับ พอหนักข้างเดียวปุ๊บ <coughs> ลูกค้าขับ แรงๆเลยไม่ได้นะครับลูกค้าต้องชินกับเขาก่อนนะครับแต่ว่าคอไม่สั่นแน่นอนเพราะว่าทางเราทำอย่างดีนะครับ มีการสะบัดมีอะไรนะครับขับ ได้สบาย กว่าพวกรถซาเล้งพ่วงข้างขายของนะครับ แตกต่างกันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าของเราทำอย่างดีตั้งศูนย์ได้นะครับ แล้วก็ มีการสะบัดนะครับ ขับนิ่งนะครับ ระบบเบรก แข็งแรงนะครับ จุดยึดแข็งแรงนะครับ ตรงนั้นไม่ต้องห่วง ถ้ามีปัญหาอะไรเราก็รับประกันนะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ ถ้ามีปัญหานะฮะ โอเคครับผม ถ้ายังไงสนใจก็ลองคุยกันนะครับ 087 085 4576 ช่างตั้มครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ